สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาจะเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะเรามาอัปเดตสต็อก เดือนเมษายนกันนะคะ วันนี้พามาชมในส่วนของ Toyota Commuter และ Toyota Ventury นะคะ ของน้องฝนมีให้เลือกตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปี 2019 เลยนะคะ มีทั้งเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้นะคะ เบาะเดิมโรงงาน เบาะ VIP นะคะ มีครบเลยค่ะ เดี๋ยวตามน้องฝนมาชมรายละเอียดรถกันเลยนะคะ มาที่ Ventury กันก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Ventury 3.0 GV นะคะ เป็นตัวท็อปนะ ประตูไฟฟ้าระบบไฟฟ้าทั้งคัน ไฟฟ้ายังไงมาดูกันเลย นี่ เราแค่กดตึ้งอ๋อ นี่เลยนะคะฝั่งนี้อาจจะ เราแค่กดเปิดนิดเดียวนะคะ ก็สามารถเปิดได้เลยนะคะ สภาพภายในนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นมาในส่วนของเบาะหนังนะคะ9ที่นั่งโซฟาคู่หน้านะคะ ที่สำคัญคันนี้มีหน้าจอมาให้ด้วยนะคะลูกค้า เครื่องเสียงวิทยุเอใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่คันนี้ก็ทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยนะคะ เพดานไม่มีรอยเจิมรอยยันเลยนะคะสะอาดมาก พาไปชมในส่วนของตัว G กันบ้าง ตัว G นะคะก็จะเป็นปี 2018 เหมือนกันเลยนะคะ คันนี้ราคาเพียง 809,000 บาทเท่านั้นนะคะนี่สภาพภายนอกก็สวยแล้ว มาดูภายในกันดีกว่าค่ะ สำหรับภายในคันนี้นะคะก็ทำความสะอาดฟอกมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าทั้งสองคันนะคะ ที่น้องฝนพูดไปข้างต้นก็จะมาในส่วนของเกียร์ออโต้นะจ๊ะนี่คันนี้ก็สภาพสวยนะคะ ใครที่อยากได้ Toyota Ventury นะคะ ตอนนี้มีเข้ามา 2 คันเลยนะคะ มีทั้งตัวท็อปและตัวรองท็อปนะคะ เดี๋ยวไปชมในส่วนของ Toyota Commuter กันบ้าง ใครที่กำลังมองหารถทำเงินทำงาน เอาไปวิ่งงานทำทัวร์หรือว่ารับส่งนักเรียนนะคะ ตอนนี้ของน้องฝนมีเข้ามาหลายคันเลย คันนี้นะคะเป็นปี 2017 นะคะ ราคาเพียง 819,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้สำหรับคันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้า 4 แถว 14 ที่นั่งนะคะ ประโยชน์ก็คือได้ที่นั่งเยอะนะคะ แต่จะเป็นเบาะผ้านะจ๊ะ คันนี้ก็ทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ มีผ้าม่านมาให้ครบทุกช่อง และที่สำคัญเรามีถังดับเพลิง และที่ทุบกระจกมาให้ด้วยค่ะ ชมกันต่อเลยยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของเบาะ VIP กันบ้างนะคะสำหรับลูกค้าที่หารถตู้เบาะ VIP 3 แถว 9 ที่นั่งหรือ 10 ที่นั่งนะคะ นี่ของน้องฝนก็มีคันนี้เป็นปี 18 ราคา 789 แต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดาเดี๋ยวชมในส่วนของเกียร์ธรรมดากันก่อนเลยนะคะสำหรับเบาะ VIP เกียร์ธรรมดาคันนี้นะคะ ก็มาในส่วนของเบาะหนังนะคะ สีเบจนะคะสภาพก็พูดถึงก็ 99%เลยนะคะ เราทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหรือเพดานนะคะ ก็ สะอาดมากเลย มีอุปกรณ์ที่ทุบกระจกถังดับเพลิงมาให้ครบนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มแล้วนะคะ ใครที่อยากได้รถตู้ตอนนี้ก็เข้ามาหลายคันรีบมาจับมาจองกับน้องฝนได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าอยากสอบถามเรื่องเอกสารเรื่องประวัตินะคะ ในการออกรถตู้นะคะ ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ประวัติดีจะเต็มนะคะ ออกรถในงบน้อยได้นะคะ นี่ คันนี้ก็สภาพสวยนะคะ เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ มีพนักพิงมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นปี 17 ราคา 779,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตอนนี้ออเดอร์รถตู้ก็เข้ามาหลายคันมีเยอะด้วยนะคะ นี่จอดเรียงรายหลายคันเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้คันไหนก็สามารถบอกมาได้ นี่พาดูคันนี้ดีกว่า คันนี้เลยนะคะ อยากขายมาก ตากล้องเดินไปทันแล้ว เฮ้อมาดูคันนี้นะคะ อยากขายยังไงสำหรับคันนี้นะคะ ก็ได้ในส่วนของเบาะนะคะ3แถว9ที่นั่งนะคะ รวมข้างคนขับก็เป็น10ที่นั่งนะคะ คันนี้ก็จะมาในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ นี่คันนี้สวยมากมีลำโพงมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่มแล้วนะคะ ใครที่อยากได้รถแต่งมีตอนนี้ทางร้านยังไม่มีนะคะ ของน้องฝนจะมีเดิมๆจากโรงงานหมดเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ จะได้ในส่วนของโปรช่วยผ่อน 5 เดือน หรือ ส่วนลด 5,000 บาทนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ มีถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี2ครั้ง 20,000 กิโลด้วยนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจอยากได้รถเอาไปวิ่งงานทำทัวร์หรือรับส่งนักเรียนนะคะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามน้องฝนได้นะคะน้องของน้องฝนอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะ โทรหาน้องฝนเลย 0810932445 0810932445 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องฝนก็ขอตัวลาไปก่อน คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ